เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น เสียงเล็กเสียงแก่ที่ไหนบ่นกันปะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ช่องนกนะเว้ย นี่ช่อง Pet Talk Tan เว้ยเฮ้ย ช่องสัตว์สุดป่วนที่จะมาเปิดโปงทุกความลับของสัตว์โลกใบนี้ และวันนี้ผมขอแนะนำเลยนะ คุณผู้ชมทุกท่าน ผมหมึกกระดอง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสายลับแห่งท้องทะเล ผู้ที่เห็นทุกสิ่ง ได้ยินทุกอย่าง วันนี้ผมมีภารกิจลับสุดยอดที่ต้องเปิดโปงให้โลกรู้ ภารกิจแฉแหลกเพื่อนร่วมโลก นี่แหละไฮไลท์ของวันนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ เพราะคุณกำลังจะพลาดความจริงที่โคตรพีค เรื่องราวของสัตว์โลกที่ถูกเก็บงำมานานกำลังจะถูกเผย เตรียมตัวให้พร้อมนะวัยรุ่น เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ได้แค่ตลก แต่มันคือเรื่องจริงที่โคตรฮามา เริ่มเลยดีกว่า นี่แหละช่อง Pet Talk Tan ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของสัตว์ที่โคตรจะปั่นป่วน เอาล่ะวัยรุ่น ภารกิจแรกที่ต้องแฉเลยนะ พวกนกพิราบ ไอ้พวกเนี้ย วันๆ ไม่ทำอะไรนอกจากเกาะตามระเบียง ตึกรามบ้านช่อง แล้วก็คุ้ยขยะหาเศษขนมปังกิน คือเข้าใจนะว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่บางทีก็แบบ ไปทำรังให้มันดีๆหน่อยมะ ไม่ใช่สร้างรังแบบลวกๆ แล้วไข่ร่วงลงมาแตก นี่ผมเคยเห็นกับตาเลยนะ ไข่แตกเละเทะบนพื้น สงสารแม่นกมันเว้ย แล้วพวกแกชอบทำหน้าทำตาเหมือนรู้ไปหมดทุกเรื่อง กูเห็นนะ กูรู้หมดแหละ แต่จริงๆ แล้วรู้แค่มุมเล็กๆ มุมเดียว เหมือนพวกมนุษย์บางคนไง เห็นอะไรนิดหน่อยก็เอาไปเมาส์กันเป็นตู้เป็นตะ แล้วชอบมาทำท่าทางแบบนี้กันด้วยนะ นี่เธอ รู้ยังว่าอีปลาทองบ้านนั้นน่ะ มันแอบกินเม็ดอาหารของหมาข้างบ้าน เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้ คือบางทีผมว่ามันไม่ได้กินหรอก แต่มันแค่มองเฉยๆ แล้วพวกแกก็เอาไปตีข่าวใหญ่โต นกพิราบนี่แหละตัวดี ชอบสร้างกระแส สร้างเรื่องไม่จริงให้คนเข้าใจผิด เอ้า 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 ใครเห็นด้วยยกมือขึ้น เสียงหมึกกระดองกระซิบแบบแอบหัวเราะ เนี่ยแหละวัยรุ่นเอ๋ย และชอบสร้างกระแสอย่างมันปั่นป่วนแล้ว ไหนๆก็พูดถึงปลาทองละ ผมขอเมาส์หน่อย ไอ้ปลาทองบ้านไอ้เหมียวข้างบ้านน่ะ วันๆไม่ทำอะไร นอกจากวนไปวนมาในโหล แล้วก็ชอบมองมาที่ผมด้วยสายตาแบบ เธอหมึกกระดอง เธอกินอะไรอ่ะ แบ่งฉันบ้างดิ เฮ้ย แกจะมาแบ่งอะไรจากฉัน ฉันอยู่ทะเลนะเลย แกอยู่ในโหล แล้วก็ชอบทำหน้าตื่นตระหนกตลอดเวลา เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตกใจ กรี๊ด มนุษย์มา มนุษย์จะมาให้อาหาร เตรียมตัวกิน คือแกจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แค่อาหารเม็ดสองเม็ด แต่ดูท่าทางมันดิ เหมือนไม่เคยเห็นอาหารมาเป็นปี แล้วเวลาที่มนุษย์มันเดินผ่านหน้าโหลนะ ไอ้ปลาทองนี่ก็จะรีบว่ายไปหลบหลังปราสาทพลาสติกในโหล ทำเป็นกลัว ทั้งๆที่มนุษย์มันก็แค่จะเดินไปเข้าห้องน้ำ โอ้ย จะแสดงอะไรขนาดนั้น ผมว่าบางทีมันก็แกล้งทำนะ ให้มนุษย์สงสารแล้วให้อาหารเพิ่ม ผมรู้ทันนะไอ้ปลาทอง แล้วเวลามนุษย์มันเคาะโหลนะ แทนที่จะเงียบ มันจะว่ายไปชนโหลคืน เหมือนจะบอกว่า เคาะอะไรนักหนารำคาญ ผมเห็นมาหมดละ ผมนี่แหละ สายสืบตัวจริง มาถึงคิวของไอ้กระรอก ตัวป่วนประจำป่า คือมันก็ดูน่ารักดีนะตอนแรก ๆที่เห็น กระโดดไปมาเก็บถั่ว แต่ความจริงคือมันงกมากมากเก็บถั่วจนจะลืมทางกลับบ้าน แล้วชอบเอาไปฝังไว้ทุกที่ คือบางทีมันก็ลืมว่าฝังไว้ตรงไหน แล้วก็วิ่งวนหาเป็นบ้าเป็นหลังถั่วฉันหายไปไหน ใครขโมยถั่วฉันไปเฮ้ยแกนั่นแหละที่ลืม แล้วที่พีคกว่านั้นนะ เวลาเจอถั่วเม็ดใหญ่ ๆ นะ มันจะทำท่าทางแบบ หูย นี่มันถั่วในตำนาน ฉันต้องได้มันมาครอบครอง แล้วก็จะวิ่งหนีจากสัตว์ตัวอื่นเหมือนโดนตามล่า ทั้งๆที่ไม่มีใครสนถั่วแกเลย ก็เป็นถั่วเม็ดเดียวอะ แล้วเวลาที่มันเจอถั่วแล้วมีมนุษย์อยู่ใกล้ๆนะ มันจะแกล้งทำเป็นวิ่งเล่นธรรมดาธรรมดา ไม่ให้มนุษย์จับได้ว่ามันกำลังเก็บถั่ว คือพยายามจะแสดงเนียนๆว่า ฉันก็แค่กระรอกธรรมดาธรรมดาที่วิ่งเล่นไปมาเท่านั้นเอง แต่ผมเห็นนะ ผมเห็นหมดแหละว่าแกกำลังเก็บถั่วไปซ่อน แล้วชอบมาขโมยถั่วจากรังของนกตัวเล็กๆด้วยนะ นี่แหละความจริงของไอ้กระรอก อย่าไปหลงกลความน่ารักของมันเชียววัยรุ่น มันแสบกว่าที่คิด โอ้ยเย่มาถึงคิวสัตว์เลี้ยงสุดป่วนประจำบ้านบ้าง ไอ้หมา โดยเฉพาะหมาที่โดนมนุษย์แต่งตัวให้ คือมันก็พยายามจะเข้าใจนะว่ามนุษย์อยากให้มันใส่เสื้อผ้าสวยๆ หรือใส่หมวกน่ารักน่ารัก แต่มันดูออกเลยว่ามันไม่ happy หน้าตามันบอกว่า โอ้ย เจ้าของเธอจะทรมานฉันไปถึงไหน ฉันแค่อยากวิ่งเล่นตัวเปล่า แล้วมนุษย์ก็ชอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป มามาลูก ยิ้มหน่อย มามันก็พยายามจะยิ้มนะ แต่ยิ้มแบบฝืนๆอะ แล้วก็ชอบหันหน้าหนีกล้อง คือมันอายเว้ย มันอายที่ต้องมาใส่ชุดพริ้วๆสีชมพู แล้วบางทีมนุษย์ก็ชอบเอาไปเล่าให้สัตว์ตัวอื่นฟัง นี่หมาฉันวันนี้ใส่ชุดน่ารักมากเลยนะ ทั้งๆที่หมามันก็แค่อยากจะกระโดดลงน้ำให้ชุดมันเปียกๆเน่าๆไปเลย แล้วเวลาที่มนุษย์เผลอ มันก็กระรีบถอดชุดออกทันที ผมเห็นมาหมดละ มันจะพยายามซ่อนชุดไว้ใต้โซฟาบ้าง ใต้พรมบ้าง เหมือนจะบอกว่า อย่าให้เจ้าของเห็นนะ ไม่งั้นฉันโดนจับแต่งอีก โอ้ยเย่สงสารมันนะ แต่มันก็ตลกดี ส่วนแมวนะวัยรุ่น นี่ตัวแสบกว่าหมาอีก คือมันชอบทำหน้าเชิดเชิดๆเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจมันอะกำลังตัดสินมนุษย์อยู่ โอ้ย มนุษย์คนนี้แต่งตัวอะไรเนี่ย เชยชะมัด หรือไม่ก็อาหารที่ให้มาวันนี้ทำไมไม่อร่อยเหมือนเมื่อวาน คือมันมีมาตรฐานสูงมากนะ แล้วชอบมาเดินวนเวียนตรงขาตอนมนุษย์กำลังจะเข้าห้องน้ำ เหมือนจะบอกว่าแกจะไปไหน ฉันยังไม่อนุญาต แล้วพอได้เข้าห้องน้ำแล้วนะ มันจะนั่งเฝ้าหน้าประตู แล้วพอออกมานะ มันก็จะเดินตามไปทุกที่ เหมือนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว ทั้งๆที่มันแค่รอให้เราเปิดประตูห้องอื่นๆ ให้มันเข้าไปสำรวจ แล้วเวลาที่มนุษย์กำลังทำงานนะ มันจะกระโดดขึ้นไปบนคีย์บอร์ด แล้วก็นั่งทับไปเลย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ฉันแค่นอนเฉยๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพิมพ์อะไรเลยนะ แล้วเวลามนุษย์ไล่ มันก็จะทำเสียงเมี้ยวเมี้ยวแบบน่าสงสาร โอ้ย skill การแสดงมันคือระดับฮอลลีวูดนะบอกเลย แล้วชอบทำท่าแบบฉันไม่สนโลก ฉันเหนือกว่ามนุษย์ คือจริง ๆ แล้วมันแค่ขี้เกียจ ขี้เกียจแม้กระทั่งจะหายใจ นี่แหละ แมว สัตว์ที่เข้าใจยากที่สุดในโลก แต่ก็น่ารักที่สุดนะ แล้วไหนๆก็เมาส์สัตว์เลี้ยงไปแล้ว มาเม้าท์มนุษย์บ้างดีกว่า คือมนุษย์อะชอบทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่น เวลาที่กำลังจะกินข้าว จะต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปอาหารก่อนกิน วันนี้ฉันกินข้าวผัดกะเพรา ถ่ายรูปอวดหน่อย เฮ้ย แกจะอวดอะไรนักนะ กินก็กินไปสิ แล้วเวลากินข้าวกับเพื่อนๆนะ จะต้องคุยกันเสียงดัง เหมือนจะให้คนทั้งร้านได้ยิน นี่เธอ รู้ยังว่าแฟนเก่าฉันวันนี้ไปเจอใครมา โอ้ย เรื่องส่วนตัว ป้าเนี่ย แล้วชอบมาพูดคำว่า เอ็นดู ใส่สัตว์เลี้ยง โอ้ย เอ็นดูจังเลยลูก ทั้งครั้งที่บางทีสัตว์เลี้ยงมันก็แค่นอนเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเวลาดูทีวีนะ จะต้องคอมเมนต์ทุกอย่างที่เห็น โอ้ย นางเอกคนนี้แสดงห่วยมาก หรือไม่ก็ตัวร้ายนี้มันจะชั่วไปถึงไหน คือแกก็แค่นั่งดูอยู่บ้านเฉยๆป่ะ จะไปอะไรกับเขานักหนา ผมเห็นมาหมดละ มนุษย์นี่แหละ ตัวป่วนสร้างเรื่องให้ตัวเองตลอดเวลา แล้วชอบทำเป็นลืมของ กุญแจรถฉันอยู่ไหนนะ ทั้งๆที่ถืออยู่ในมือ โอ้ย บางทีก็อยาก นี่แหละวัยรุ่น ชีวิตของหมึกกระดองอย่างผม ที่ต้องคอยสอดส่องสังเกตการความปั่นป่วนของเพื่อนร่วมโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งมนุษย์ ทุกคนมีความลับ ทุกคนมีความฮา และทุกคนก็มีความแปลกในแบบของตัวเอง ผมอะนะ ต้องแข่งกับเวลา เพราะข้อมูลเหล่านี้มันเปลี่ยนไปทุกวัน เหมือนแฟชั่นของมนุษย์ไง วันนี้ฮิตอย่าง พรุ่งนี้ก็เปลี่ยน ผมก็ต้องอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอด เพื่อให้วัยรุ่นอย่างคุณได้เสพความจริงที่สดใหม่ ผมต้องดำน้ำไปทั่วทุกมุมโลก ต้องแอบฟังตามซอกหิน ต้องปลอมตัวเป็นก้อนหินบ้าง เป็นปะการังบ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลลับสุดยอดพวกนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย การเป็นสายสืบที่ดีต้องอาศัยความอดทน ความสังเกต และความสามารถในการปรับตัว และนี่แหละ คือหลักฐานที่ผมรวบรวมมาให้คุณได้เห็น ได้ยิน ได้สัมผัส ผมไม่เคยพูดอะไรที่ไม่มีมูลนะเว้ย ทุกเรื่องที่เล่ามา คือความจริง และผมเชื่อว่าคุณก็คงเคยเจออะไรแบบนี้มาบ้างเหมือนกัน ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวัน หรือตามข่าวตามโซเชียลมีเดีย ผมไม่ได้แค่เล่าเรื่องให้ฟังนะวัยรุ่น ผมกำลังโชว์ให้เห็นว่าโลกของสัตว์ มันก็มีอะไรที่น่าสนใจ น่าตลก และน่าเรียนรู้มากกว่าที่คุณคิด ผมใช้ทักษะทั้งหมดที่มี ทั้งการพรางตัว การสังเกต และการตีความพฤติกรรม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุด ผมไม่ได้แค่มานั่งเมาส์เฉยๆนะ แต่ผมกำลังนำเสนอความเชี่ยวชาญ ในฐานะสายสืบแห่งท้องทะเล ผู้ที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องของสัตว์โลก ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสัตว์ไม่ได้มีแค่ความน่ารักอย่างเดียว แต่มันยังมีมุมที่กวนๆ ฮาฮาๆและบางทีก็แอบแซะมนุษย์แบบไม่รู้ตัว นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก เป็นไงบ้างวัยรุ่น สนุกกันไหมกับภารกิจเปิดโปงลับฉบับหมึกกระดองในวันนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิง และได้เห็นมุมมองใหม่ๆของสัตว์โลกกันไปนะจำไว้นะวัยรุ่น โลกของสัตว์มันไม่ได้มีแค่ความน่ารัก แต่มันมีความฮา ความป่วน และความจริงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งผมหมึกกระดองนี่แหละ จะเป็นคนนำมาเปิดโปงให้คุณได้รู้ก่อนใคร เพราะฉะนั้น ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ถ้าคุณอยากรู้ความลับของสัตว์โลกที่ยังไม่ถูกเปิดเผย อย่ารอช้า กดไลค์คลิปนี้เลย กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ความจริง แล้วที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Pet Talk Tan ของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสุดฮา สุดป่วน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ผมมีเรื่องจะแฉอีกเพียบ รับรองว่าแซ่บกว่าเดิมแน่นอน ไปละ บาย